ต่อไปเป็นการฝึกประกอบท่า 8 ท่า ท่าให้สัญญาณจราจรจะต้องเริ่มจากท่าตามระเบียบพักเสมอ ทั้งหมดตามระเบียบพัก ทั้งหมดห้ามรถด้านหน้า อ้ำ ทั้งหมดห้ามรถด้านหลัง อ้ำ
สอง สาม
ทั้งหมดให้รถด้านหน้าผ่านไปได้ อ้ำ
สอง ปิด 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 สาม สี่
ทั้งหมดให้รถด้านหลังผ่านไปได้ อ้ำ
สอง ปิด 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 สาม สี่
ทั้งหมดห้ามรถด้านซ้าย อ้ำ
สอง สาม สี่
ทั้งหมดห้ามรถด้านขวา อ้ำ
สอง สาม สี่
ทั้งหมดให้รถด้านซ้ายผ่านไปได้ อ้ำ
สอง ปิด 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 สาม สี่
ทั้งหมดให้รถด้านขวาผ่านไปได้ อ้ำ
สอง ปิด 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 สาม